ผมชื่อเด็กชายคุณนัชเรงมินนะครับ อยู่กับช่องผมน้องกระบี่ฟิชชิ่งนะครับ ผมจะมาสอนการผสมเหยื่อนะครับ อย่างแรกของเราเป็นกล้วยครับ แล้วก็ขนมปังครับ แกะกล้วยกันเลยครับ เสร็จแล้วฉีกขนมปังนะครับ แล้วเอามาวางกันนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นข้าวครับ เสร็จแล้วก็ขยำได้เลยครับ ขยำขึ้น ขยำไปได้เลยครับ ระหว่างการตกปลา ไปกินมะ
นั่นไหม โอ้โหหน้านุ่นว่ะ
นี่ แจ๋วตามึงไงกล้อง
ระวังตานะ
ฮะ ไออะไรอยู่ตรงนั้นล่ะพ่อ
เห็นน่ะเหยื่อของพ่อ
ฮะ
เอ็งทำเองไปเถอะ
ดูไอ้ไก่ ไก่ไงยังใหญ่อ่ะ โอ้ยกล้องให้มันกินเถอะชิบหายป่านนี้ไม่ได้เหวี่ยง
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวตัว
เอาเหวี่ยงดิ
เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง ใจนี่สะดุดรัก
กูเพียงเอาลำนี้ เอาลำนี้ประกบหนึ่งตัว รอปลารถเข้ามาเลยผมก็จะเข้าไปตก เฮ้ยทีนี้เยอะจังเลยกล้องอีกเยอะ เต็มข้อ แบบนี้เลย ดูเลย เราอยู่ใช้ฟิววันเนี่ย แป๊บเดียววิ่ง นอกผมใช้เนี่ยร้อยเนี่ยเหรอ
มันมันรอไม่ได้
มันล่อยากบางวันนะพี่พี่ถามผมพี่ดิ ที่ผ่านก็เจ้ากันได้ไอ้แปบไปกินสัก
ติดขุน
พ่อดูนะ พ่อ เหยื่อกระบี่กำลังตีมาพ่อ
ตกปลาเคยตก
เฮ้ยพ่อพ่อพ่อปลาขึ้นปลาขึ้น ที่บ่อหลังบ้านยายชินนะครับ นี่เป็นบริเวณก็เป็นแบบนี้นะครับ
มา
บริเวณน่าจะเป็นแบบนี้
ไม่เป็นไรพี่อ้อมมาเลยพี่
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอปลากินก่อนนะครับ
อ่า จะกินจะเยอะไหวไหมเนี่ย
ปลาอะไรกิน
เป็น
ไหว ปลากินนะ
หน่อยหมุนหมุนหมุนทีเดียวเออหมุนเออนี่ครับไง
ถ้าเกิดได้ปลานะต้องตั้งชื่อช่องใหม่อะ ชื่อว่าเซียน เออเซียนเซียนบีตกปลา
ไม่ใช่ปลาถ่ายคลิปปลาไม่ได้ล่ะ โอ้โห อันนี้นะเดี๋ยวพี่ก้องบอก เอาแล้ว
ปลาไง
นี่คันนี้นี่
ยังไง
นี่ คันนี้เมื่อกี้มันดึงไปแล้ว
เมื่อกี้มันดึงแล้วมันก็หลุด
ดูมืออะ
พร้อมนะ
พร้อมตลอด ถ้าเกิด
โอ้ยอยู่
ปลามันจะลากไปนะ
ตลกว่ะ
แต่ปลาที่บ่อวัดขึ้นตลอดอะ
ไม่ค่อยกินนะ
ปลาอะไรกินเหยื่อนี้ก็เป็นปลา สวาย ปลา
ว่าทำไมปลาไม่กิน